คราวนี้ไปจับตาดูนางเอกสาวแมทภีรนีย์กันนะคะ คุณผู้ชมที่ได้ไปนั่งดินเนอร์แบบสวยๆนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็หลุดโฟกัสค่ะ ไปแบบว่ามองดูนะคะว่าเอ๊ะใครกันนะที่แมทภีรนีย์ควงมาด้วยค่ะ หลังจาก move on จากความรักครั้งเก่าได้แล้ว ดูเหมือนว่าจะได้กลิ่นอายความรักจากนางเอกสาวแมทภีรนีย์ในช่วงนี้นะคะ แถมหลายคนก็กำลังจับตามองเลยว่าเธอกลับมา in love อีกครั้งแล้วหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีทริปไปเที่ยวญี่ปุ่นมาค่ะ ล่าสุดแมทภีรนีย์ก็ได้โพสต์ภาพเช็คอินไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารโปรดนะคะ พร้อมกับโพสต์ภาพแบบสวยๆ ลงใน Instagram แมทภีรนีย์กับลุคที่แอบดูเซ็กซี่เบาๆค่ะในชุดเสื้อเกาะอก พร้อมกับส่งรอยยิ้มหวานๆให้กับตากล้องที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ งานนี้ทำเอาหลายคนโฟกัสไปที่คนที่แมทภีรนีย์ควงไปด้วยเลยค่ะว่าจะใช่หนุ่มคนใหม่ที่มีภาพหลุดออกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า ซึ่งก็มีภาพที่แอบให้เห็นมือแบบเบาๆด้วยนะคะ ที่ก็ทำเอาคนดูถึงกับต้องซูมดูกันเลยทีเดียวค่ะ